อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับจารย์อ๋องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับจารย์ก็ยังคงอยู่ในเกม The Walking Dead All Star นั่นเอง นะครับนะวันนี้อาจารย์ก็จะมา แนะนำ ตัวละครอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่ เป็นสายโจมตีเนาะแต่ก็มีความสามารถในการ buff ให้กับทีมได้ด้วยค่อนข้างดีมากเลยนะครับคือแค่มีติดทีมไว้ก็สามารถให้เราเนี่ยช่วยในการผ่านด่านต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองและยิ่งไปกับอับบราฮัมเนี่ยนะไม่ต้องพูดถึงครับ ถือว่าเป็นคู่หูที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนั่นเองนะครับนะ แน่นอนครับตัวละครตัวนั้นก็คือนี่ครับ แม็กนานั่นเองนะครับเดี๋ยวไถกันแหมพูดสวัยไปมาไม่ถึง นี่ครับแม็กนานั่นเอง นะครับนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีความสามารถค่อนข้างดีมากแค่เอาติดทีมไว้ครับคือด้วย skill ของแม็กนาเนี่ยมันเป็น skill ติดตัวซะมากกว่าแค่มีติดทีมไว้เนี่ยก็ถือว่าช่วยทีมได้มากแล้วนั่นเองนะครับนะ ในเรื่องของการ buff speed นั่นเองถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ buff speed ให้ทีมได้ดีมากนั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพอมีแม็กนาในทีมแล้วเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับนะ เริ่มต้นที่ skill แรกก่อนนะครับ skill แรกเป็น skill ติดตัวนะครับของแม็กนาก็คือ ในระหว่างที่ต่อสู้เนี่ยนะครับเมื่อศัตรูถูกโจมตี นะครับเมื่อโจมตีที่ศัตรูเนี่ยนะครับมันจะทำการลด defense ของศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกันซึ่งสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ทำการเพิ่ม โอกาสที่จะติด critical นะครับขึ้นสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แค่ติดตัวนะครับซึ่งเวลาที่แม็กนาโจมตีนะครับ จะโดนลด defense ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่มโอกาสศัตรูติด critical เนี่ยอีก สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ สามารถเราในทีมเราเนี่ยเร่ง damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับคือโดนโจมตีลงเบานั่นเองนะครับนะ ไอ้ไม่ใช่โจมตีแรงขึ้นสินะครับเพราะว่าเกราะมันลดลงไปนั่นเอง นะครับ ท่าที่สองนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้อันนี้ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้าง ทุกคนจะใช้งานกันบ่อยแน่นอนก็คือเมื่อเริ่มต้นนะครับเข้าสนามปุ๊บเนี่ยแม็กน่าจะยิงปืนขึ้นฟ้าครับเพื่อทำการเร่ง speed ให้กับทั้งทีมอีกสามสิบหน่วยด้วยกันนะครับเป็นระยะเวลาสิบวิด้วยกันเมื่ออัพเต็มนะครับนะ และก็ยังได้รับพลังงานอีกหนึ่งร้อย ให้กับทีมด้วยนั่นเอง คือทำการเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับเร่งเกจขึ้นทั้งทีมเนี่ยร้อยหนึ่งเลยถ้าเราอัพถึงเลเวลสองนะ และก็ buff speed อีกสามสิบนะครับ อีกสิบวินั่นเอง ซึ่งจุดนี้นะครับตัวแม็กนาเนี่ยถ้าเราเอาลง พี วี พี ถือว่าเป็นตัวตัดสินได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราใช้กับอับราฮัมต่างๆหรือตัวอื่นๆเนี่ยโอกาสในการโจมตีที่เร็วขึ้นการออก skill ต่างๆที่เร็วขึ้นรวมถึงการเร่งเกจ ulti ต่างๆได้เร็วขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะเราได้นั่นเอง นะครับเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นตัว buff ในการเริ่มต้นต่อสู้ได้ดีมากนั่นเองนะครับ buff speed สามสิบถึงสิบวินะครับแล้วก็เติมเกจให้พรรคพวกทั้งทีมเนี่ยรวมถึงตัวเองด้วยอีกหนึ่งร้อยนั่นเอง นะครับ ต่อมาท่าที่สามครับ อันนี้เป็นท่าโจมตีของแม็กนานะครับ จะทำการโจมตีด้วยลูกซองนั่นเองนะครับ นะและในระหว่างที่โจมตีนะครับ มันจะมีเพิ่ม อัตราดูดเลือดนั่นเองทำให้ตัวแม็กนาเนี่ยเมื่อโจมตีด้วยท่านี้นะครับ ก็จะสามารถเติมเลือดกับตัวเองได้นั่นเอง นะครับนะก็ถือว่าเป็นท่าโจมตีที่ทำให้แม็กนาเนี่ยสามารถประคองตัวเองให้อยู่ในเกมได้นานขึ้นนั่นเอง นะครับทำการฮิวเลือดนั่นเองนะครับนะ และท่า ultimate ของตัวแม็กนานะครับก็คือนี่ครับ ก็จะเป็นการโจมตีด้วยตัวปืนลูกซองของแม็กนานั่นเองนะครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและทำการผลักเป้าหมายที่โดนเนี่ยนะครับถ้าเป้าหมายหลายๆตัวอยู่ในระยะนะครับ ก็จะโดนลูกซองเข้าไปนั่นเอง และก็กระเด็นถอยหลังนั่นเอง นะครับนะระยะเนี่ยมันก็จะเหมือนกับของตัวอับราฮัมที่เวลามันรวบนั่นเองเหมือนกันนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยตำแหน่งการวางแม็กนาถ้าต้องการผลักศัตรูนะอยู่ในระยะไหนเนี่ยก็คือถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญในการวางนั่นเอง ให้ศัตรูถอยหลังออกไปนั่นเองนะครับนะนี่ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น skill หลักๆของแม็กนาแต่ว่า skill หลักๆที่เราจะเอาแม็กนาลงก็คือ skill ที่สองเนี่ยนะครับ ที่เป็นการ buff speed และก็เติมเกจให้กับทีมนั่นเอง ถือว่าเป็นจุดสำคัญในการตัดสินในตัว พี วี พี ได้นั่นเองนะครับนะทีนี้สำหรับแม็กนานะครับเรามาดูอุปกรณ์ส่วนตัวกันก่อนดีกว่านะครับ อุปกรณ์ส่วนตัวของแม็กนาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ดีมากเพราะว่ามันไม่ได้บวกผลแค่แค่ตัวแม็กนา มันเป็นการบวกผลให้กับทั้งทีมเลยนั่นเองนะครับนะนี่ครับซึ่งถ้าเราปลดแม็กนาถึง Legendary แล้วแล้วปลดอุปกรณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับ แค่มีแม็กนาในสนามรบก็จะเพิ่มค่าแม่นยำให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลย สี่สิบ หน่วยด้วยกัน นะครับยิ่งถ้าบวกสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มค่า เอ ซี ซี หรือความแม่นยำเนี่ยสูงสุดเนี่ยถึงหนึ่งร้อยหน่วยด้วยกันนั่นเองนะครับนะเห็นไหมครับนี่ถึงร้อยหน่วยเลยนั่นเองถือว่าเยอะมากนะครับ และถ้ายังมีแม็กนาในสนามรบนะครับเมื่อถึงบวกยี่สิบเห็นไหมครับ เพิ่มความเสียหายของพรรคพวกสาย Attack กายภาพ นะครับมันจะมีสายที่สังเกตว่าบางตัวเนี่ย ถ้าเป็นสาย INT ที่เป็นรูปหัวคนนะครับสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยอันนั้นเป็นสาย INT ส่วนใหญ่มันจะเป็น Fire Power ก็คิดง่ายๆเหมือนกับสายเวทนั่นเอง นะครับถ้าสายโจมตีกายภาพเนี่ย ดูง่ายๆเวลาโจมตีที่เราไปจิ้มไอคอนจะเป็นรูป P Attack อันนั้นคือโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับ นะ ถ้าความแม่นยำของพรรคพวกสูงกว่านะครับอัตราหลบหลีก อี วี เอ ก็คือ Evasion นะครับเป็นค่าหลบหลีกของศัตรูนะครับจะทำให้ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับพูดง่ายๆว่านะครับถ้ามีแม็กนาในสนามเนี่ยเพิ่มแม่นยำเยอะขึ้น และทำให้พรรคพวกในทีมของเราเนี่ยนะครับสามารถโจมตีที่เป็นกายภาพนะครับแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถ้าค่า แม่นยำของเราสูงกว่าหลบหลีกนั่นเองคือพูดง่ายๆว่าแม็กนาจะแบบทำให้ทีมเราแม่นขึ้น และก็ตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับนะ ก็เหมาะกับเวลาที่เราไปเจอทีมอย่างที่มีโรซิต้าที่อัตราหลบหลีกค่อนข้างสูงนั่นเอง นะครับถือว่าเป็นตัวที่ช่วย support ทีมได้ดีมาก ถึงเราจะไม่มีในส่วนของตัวอุปกรณ์ส่วนตัวของแม็กนาเนี่ยนะครับ แค่ skill สองตัวนี้ ที่เป็นการ buff speed เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนั่นเองสำหรับแม็กนา คือแม็กนาเป็นตัว support อยู่แถวหลังอยู่แล้ว ทำการ buff speed ครับพวกเร่งเกจแล้วก็โจมตีนั่นเองพูดง่ายๆนะครับนะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาแม็กนาไปลงในสนามดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะ แม็กนาเนี่ยไปกับทีมไหนก็ได้ครับ เราแค่จัดทีมเพราะว่าอย่างที่บอก แม็กนาต้องการให้มันนะครับมีความสามารถในการ buff speed ให้กับทีมนั่นเอง นะครับอ๋อเดี๋ยวจารย์ย้อนนิดนึง อ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าเราดูตรงไหนว่าเป็นการโจมตีกายภาพนะครับ อย่างเดี๋ยวจิ้มแม็กนาก่อนนี่ครับตรงเนี้ย นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นตัวละครสาย DEX ที่เป็นการโจมตีแบบ P Attack ก็คือเป็นการโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับนะ แต่ถ้าเป็นสาย INT สาย โจมตีระยะไกลนะครับ นี่มันจะเป็น เอฟ พี Attack ก็คือเป็น Fire Power ก็คือเป็นการใช้แบบเหมือนโจมตีระยะไกลนั่นเอง แต่ว่าบางตัวอย่างในส่วนของที่เป็นตัวอับราฮัมเนี่ย ก็เป็นสายโจมตีและ Power Attack เหมือนกันเห็นไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยแม็กนาก็จะทำการเสริม Physical ให้การโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง นะครับนะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับไป นะครับ จึ๊ก นี่ อาจารย์ก็เอาแม็กนาไว้เป็นตัว buff นะครับ แล้วก็มีเคสเป็นตัวโจมตีอับราฮัมไว้รวบเหมือนเดิมนั่นเอง นะครับนะ ปั๊บเริ่มก็ไว้ครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้ทั้งทีมจะ buff speed ขึ้นแล้วนะครับทำให้ทั้งทีมมีเร็วขึ้นมากนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ย้อนให้ดูใหม่แป๊บหนึ่งนะ เริ่มต้นนะครับ สังเกตดูแม็กนาเนี่ยจะยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนนะ buff speed ทั้งทีมแล้วก็เติมเกจ หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับเนี่ยครับทำให้ทีมเราเนี่ยสามารถโจมตีได้เร็วขึ้น แล้วก็มีเกจในการใช้ ulti ได้ไวขึ้นนั่นเอง นะครับนี่ นะครับแต่ถ้าบอกครับถ้าเรามีการปลดแม็กนาขึ้นกรอบแดงมีอาวุธส่วนตัวอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับ จะได้ความแม่นยำสูงขึ้นนั่นเอง นะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆที่มันโจมตีแบบกายภาพเนี่ยโจมตีได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ตัวอย่างประมาณนี้ นะครับ แม็กนาเนี่ยสามารถไปได้ทั้งในส่วนของการลุยด่าน พี วี อี อย่างเช่นด่านในเรื่องต่างๆ พวกนี้นะครับ หรือลง พี วี พี ก็ได้นั่นเอง นะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนการที่เราเอาจะเอาไปลงในส่วนของบอสกิลก็ได้เหมือนกัน นะครับ ซึ่งตัวแม็กนาอย่างที่บอกครับ พอมัน buff speed เนี่ย ตัวสายโจมตีกายภาพอ้าว <laughs> แม็กนาปลิวไปก่อนแล้วไม่รอด อันนี้อาจจะจัดทีมวางตำแหน่งพลาดไปหน่อย นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้ามีแม็กนาอยู่ในทีมนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับ buff speed และก็โจมตีได้เร็วขึ้นและแรงขึ้นนั่นเอง ยิ่งถ้าเป็นสายโจมตีกายภาพนะครับ นะเพราะงั้นพูดง่ายๆเลยว่าแม็กนาเนี่ยก็สามารถไปได้ทุกโหมดนั่นเอง นะครับแค่มีไว้ในทีมก็สามารถช่วยให้ทีมเราเนี่ยสามารถโจมตีได้เร็วและแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวละครแม็กนา นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ตัวละครที่เป็นสายอ่าอย่างของ Overseer อย่างพวกตัวนี้นะครับที่เป็นนักบุญต่างๆ หรือว่า Warlord เนี่ยอันนี้อาจจะมาช่วงท้ายๆหน่อยเพราะว่า เป็นตัวละครที่ค่อนข้างหายากสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่มีตัวละครพวกนี้นะครับเหมือนกับเป็นตัวละครแสงมืดก็อาจจะมาท้ายๆหน่อยละกันนะครับจะเน้นตัวละครที่ เราสามารถเปิดได้จากการ summon ง่ายๆก่อนละกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครฝั่ง Bystander นะครับหรือว่าฝั่งผู้สังเกตการณ์พวกนี้เดี๋ยวรออัปเดตอุปกรณ์ส่วนตัวเข้ามาก่อน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับนะน่าจะเร็วๆนี้เพราะว่าล่าสุดเห็นมี อัปเดตใหม่กำลังจะมาในวันที่ สิบเอ็ด ก็คือวันอังคารหน้านะครับที่จะมีตัวละครใหม่ของฝั่ง Bystander ที่เป็นตัวยูมิโกะเข้ามานะครับคาดว่า คาดว่านะครับน่าจะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์ส่วนตัวของฝั่ง Bystander เข้ามาด้วยนั่นเอง นะครับยังไงก็ติดตามกันแล้วกันนะครับนะ อ่ะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากเพราะว่าตัวแมกนาเนี่ยรายละเอียดของ skill เนี่ยก็คือเน้นในการยืนเข้าทีมนั่นเองนะครับนะหากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามได้คอมเมนต์ต่างๆจะพยายามเข้าไปตอบเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะยังไงก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ